ส่วนเกมพรีเมียร์ลีกคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้เป็นเกมระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันกับอาร์เซน่อลเล่นกันที่โมลินิวสเตเดียมในเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีเจ้าถิ่นหมาป่าของกุนซือแกรี่โอนิลบุกเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ สองสอง ในนัดล่าสุดทำให้ไม่ชนะเลยใน ห้า นัดหลังสุดความพร้อมของทีมได้ฮวงฮีชานแนวรุกเกาหลีใต้กลับมาฟิตลงสนามเป็นสำรองตั้งแต่สุดสัปดาห์ก่อนแล้วขณะที่มาติอุสคุนย่าก็ได้ออกสตาร์ตตัวจริงเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแต่ที่ยังต้องรอประเมินความฟิตก็คือรายานเอ็ดนูลี่ส่วนเปโดเนโตปีกตัวเก่งเครกดอสันเซนเตอร์แล้วก็เนลซอนเซเมโดแบ็คขวายังชวดลงสนามต่อไปฝั่งทีมเยือนปืนใหญ่ของกุนซือมิเกล อาร์เตต้าเพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากการพ่ายต่อบาเยิร์นมิวนิกมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนในลีกล่าสุดก็แพ้สุดช็อกคาบ้านต่อแอสตันวิลล่าทำให้เสียตำแหน่งจ่าฝูงให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาลุยในลีกที่เป็นความหวังสุดท้ายในฤดูกาลนี้อาร์เตต้าไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมทำให้ขาดเพียงยูเลียนทิมเบอร์ที่เจ็บยาวอยู่แล้วปัญหาจึงอยู่ที่ความฟิตความพร้อมของนักเตะที่เพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์กับเสือใต้โดยอาจจะมีการ rotation ในบางตำแหน่งผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมวูฟในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง มีโชเซซาเฝ้าเสากองหลังประกอบด้วยโตตี้โกเมสแม็กซ์คิวแมนแล้วก็ซานติอาโกบวยโนตรงกลางมีแมตต์โดเฮอร์ตี้ชูอัลโกเมสทอมมี่ดอยแล้วก็อูโกบวยโนเล่นร่วมกันส่วนเกมรุกขยับมาริโอเลมิน่าขึ้นไปเล่นร่วมกับปาโบซาลาเบียหรืออาจจะเป็นมาติอุสกุนย่าส่วนหน้าเป้านาธานเฟเซอร์ มีโอกาสได้ออกสตาร์ทก่อนวางฮีชานที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาฝั่งอาร์เซนอลเล่นระบบ สี่ สาม สาม มีดาบิดลายาเป็นผู้รักษาประตูกองหลังประกอบด้วยเบนไวท์วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมาเกาเยสส่วนแบ็กซ้ายปรับมาใช้ยาคุบคีวีออตรงกลางยังมีมาตินโอริกาจอร์จินโยแล้วก็เดคไลท์เล่นร่วมกันเกมรุกก็จะเป็นบูคุโยซาก้าคายฮาแวตแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่มีเลอันโดทอสซาเป็นตัวสอดแทรกเจอกันเกมนี้วูฟได้เปรียบในเรื่องความฟิตแล้วก็ปักหลักได้เล่นในบ้านตัวเองแต่ว่าคุณภาพโดยรวมยังเป็นรองอาร์เซนอลทีมปืนใหญ่ต้องเน้นเต็มที่กับรายการสุดท้ายที่เหลืออยู่ซึ่งถ้าชนะเกมนี้ก็จะกลับไปล้างจ่าฝูงอีกครั้งเชื่อว่าอาร์เตต้าน่าจะกระตุ้นลูกทีมให้มีแรงฮึดอีกครั้งด้วยการบุกชนะวูฟได้สำเร็จมองว่าเกมนี้อาร์เซนอลดีพอที่จะเก็บสามคะแนนออกมาแล้วก็มีโอกาสยิงเกินหนึ่งประตูด้วยโดยให้ชนะอยู่ที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังพ่ายจุดโทษคาบ้านต่อเรอัลมาดริดทำให้เหลือลุ้นสองรายการสุดท้ายก็คือพรีเมียร์ลีกแล้วก็ เอฟ เอ คัพรายการนี้ความพร้อมล่าสุดเป๊ปกวาร์ดิโอลาต้องประเมินอาการของเออร์ลิงฮาลันด์เควินเดอบรอยน์แล้วก็มานูเอลอาคานจีที่มีการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับเรอัลมาดริดสำหรับคายวอลเกอร์ที่หายเจ็บกลับมาเล่นครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีในเกมกับราชันชุดขาวก็ต้องประเมินความพร้อมเช่นกันแต่เป๊ปน่าจะเปิดโอกาสให้ลิโก้ลูอิสเล่นแทนในตำแหน่งแบ็คขวาจอห์นสโตนน่าจะกลับมาพร้อมลงสนามแล้วส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูสเตฟานออเตกาก็รับสัมปทานได้เล่นในรายการนี้อยู่แล้วเอเดซอนก็จะได้พักไป ฝั่งสิงห์บลูของกุนซือมาเซโอโปเชติโนได้เตรียมทีมมาเกือบสัปดาห์หรือตั้งแต่จบเกมลีกนัดล่าสุดที่เปิดรังถล่มเอเวอร์ตันหกประตูต่อศูนย์ซึ่งเป็นเกมที่โคพาเมอร์ยิงไปสี่ประตู ความพร้อมล่าสุดต้องลุ้นความต้องลุ้นความฟิตของหลายคนว่าจะเป็นลาฮิมสเตอร์ลิงเด็กเก่าแมนซิตี้ที่ยิงประตูทีมเก่าได้ในการเจอกันครั้งล่าสุดรวมถึงอักเซลดิซาซี่และก็เอนโซเฟร์นันเดสส่วนที่ยังต้องพักต่อไปก็คือลิสเจม คริสโตเฟอร์เอ็นกุนกู เวเลโฟฟาน่า แล้วก็โรมิโอลาเวียที่บาดเจ็บทั้งหมดผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมแมนซิตี้เล่นในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง มีสเตฟานออเตกาเป็นผู้รักษาประตูกองหลังประกอบด้วยลิโก้ลูอิส จอห์นสโตน ลูเบนดิอาส และยอสโกกาวาดิโอ มีโรดี้ตัดเกมหน้าแผงหลังเกมรุกก็จะเป็นฟิลโฟเดน เควินเดบอย เบรโดซิลวา เจเรมี่โดกูทำเกมสนับสนุนเออร์ลิงฮาลันด์ ฝั่งเชลซีเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีจอร์เจเปโตวิชเฝ้าเสากองหลังประกอบด้วยมาโลกุสโต เทโวชาโลบา เตโกซิลวา และก็เบนชิลเวล ตรงกลางมีมอยเซสไกเซโดจับคู่กับคอนเนอร์กาลาเกอร์หรือหากเอนโซเฟร์นันเดสฟิตทันก็จะเป็นเอนโซเฟร์นันเดสขณะที่เกมรุกก็จะเป็นโนนี่มาดูเอเก้โคพาเมอร์ และก็ลาฮิมสเตอร์ลิงมีนิโคลัสแจ็กสันเป็นหน้าเป้าแมนซิตี้อาจดูเหนือกว่าทั้งอันดับในลีกแล้วก็คุณภาพของผู้เล่นโดยรวมแต่การที่เพิ่งอกหักมาในเกมยุโรปแล้วก็สภาพร่างกายค่อนข้างล้าทำให้ไม่ได้เหนือกว่าเชลซีมากนักขณะที่การเจอกันสองนัดในเกมลีกเชลซีก็ทำได้ดีในการเจอกับแมนซิตี้ที่เสมอได้ทั้งสองนัดเกมนี้จึงน่าจะสู้ได้อย่างสูสีไม่เป็นรองมากมองว่ามีโอกาสที่ในเวลาปกติ เก้าสิบ นาทีเชลซีน่าจะยื้อเสมอแมนซิตี้ได้หรือหากจะแพ้ก็แค่บุดหวิดหนึ่งประตูแต่มุมที่จะเสมอเป็นไปได้มากสุดมองว่าคู่นี้อาจจะจบที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง